ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ใครที่สนใจอยากจะปลูกไม้ผลแล้วได้ผลตอบแทนแบบรวดเร็ววันนี้ค่ะ เรามีแนะนำค่ะเป็นฝรั่งไต้หวันพันหงเป่าสือนะคะเขาบอกว่าใช้เวลาระยะเวลาการปลูกเนี่ยเพียงแค่ แปด เดือนเท่านั้นขายได้ราคาดีด้วย วิธีการปลูกจะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันจากคุณธรรมิกโชติช่วงค่ะ
ฝรั่งหงเป่าสือหรือฝรั่งทับทิมเป็นฝรั่งจากไต้หวันที่มีไส้แดงรสหวานอมเปรี้ยวเนื้อฟูกลิ่นหอมจัดกำลังมาแรงในช่วงนี้ คุณณัฐวุฒิกลางอลันผู้จัดการสวนสุชาดาการ์เด้นลอร์ดที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งปลูกฝรั่งหงเป่าสือในพื้นที่ เก้าสิบ ไร่แนะนำให้มือใหม่ปลูกทั้งขายผลและขายกิ่งพันธุ์สักหนึ่งไร่ซื้อกิ่งพันธุ์ราคากิ่งละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทลงปลูกจำนวน สองร้อยหกสิบหก ต้นใช้ระยะ สองคูณสาม เมตรปลูกเสมอดินหรือทำโคกสูงเล็กน้อยรองก้นด้วยปุ๋ยคอกใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์หรือมินิสปริงเกอร์ให้น้ำวันละครั้งทุกวัน สอง เดือนแรกไม่ต้องให้ปุ๋ยจนอายุเข้าเดือนที่สามก็ใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนผสมกับ สิบห้า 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 สาม ส่วนโรยโคนต้นหนึ่งช้อนโต๊ะทุก สิบห้า วันทางใบให้ฉีดสารแคลเซียมโบรอนผสมสาหร่ายทะเลและปุ๋ยเกรดสูตรเสมอเดือนละหนึ่งครั้งไปตลอดจนเก็บผล หากพบเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยไฟให้ใช้สารเคมีกลุ่มยาเย็นแบบสัมผัสหนึ่งครั้งห้ามใช้กลุ่มสารดูดซึมเพราะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคหน้าฝนอาจพบโรคแอนแทรคโนสให้ฉีดพ่นสารกำจัดเชื้อราหนึ่งครั้งและหากมีด้วงเจาะลำต้นให้ใช้ไม้แหลมเสียบที่รูเพื่อกำจัดประมาณสองเดือนก็จะติดดอกช่วงนี้ห้ามใส่ปุ๋ยเด็ดขาดแล้วซอยดอกออกบ้าง หลังจากติดผลเท่าลูกปิงปองก็ห่อผลและให้ปุ๋ยสูตรเสมอสองครั้งทุกสิบห้าวันหลังจากนั้นก็ให้ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อีกสองครั้งนับจากออกดอก เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วันก็เก็บผลขายได้ แต่หากต้องการเพิ่มความหวานก็ให้ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ตอนอายุ เจ็ดสิบห้า วันสักหนึ่งครั้ง
ถามเรื่องเทคนิคการตลาดนิดนึงครับว่าถ้าเกิดเราเป็นรายใหม่เราจะไปเจาะตลาดนะครับอยากให้แนะนำหน่อยครับว่ารายใหม่จะไปเจาะตลาดขายกันยังไงครับ
คนไทยรู้จักฝรั่ง แล้วถ้าทำให้มันอร่อย รอบบ้านก็ขายได้ รอบบ้านก็ขายได้ ไม่จำเป็นจะต้องเข้าตลาดอะไรเลยเพราะถ้าปลูก สมมุติว่ารายรายย่อยปลูกแค่ไร่เดียวเนี่ย ถ้ามีลูกแค่หิ้วไปโรงเรียนผมว่าคุณครูก็เหมาหมดแล้ว อย่างแรกที่สำคัญที่สุดก่อนตัดสินใจปลูกฝรั่งพันธุ์นี้ต้องชิมให้ได้ ถ้าเราบอกอร่อยทุกอย่างจบ
แปลว่าตัวเราต้องพิสูจน์กับตัวเองก่อนว่ามันอร่อยถึงจะกล้าแนะนำ
ใช่ ใช่ เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อมาปลูก หรือจะลงทุนกับมันเนี่ยกินก่อน ถ้าเรากินอร่อย ภรรยาเรากินอร่อย ลูกเรากินอร่อย คนรอบๆตัวเราอู้หูทำไมอร่อยจัง ทุกอย่างจบ
หลังจากปลูก สี่ถึงห้า เดือนก็เริ่มเก็บผลได้ สามถึงสี่ ผล จนเมื่ออายุ แปด เดือนขึ้นไปก็เก็บขายได้ต้นละ ห้าถึงเจ็ด ผล ขนาดผลละ ห้าถึงเจ็ด ขีด ขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระทั่งอายุ หนึ่ง ปีจะให้ผลผลิต ยี่สิบถึงสามสิบ ผลต่อต้น รายได้อีกส่วนหนึ่งคือการทาบกิ่งด้วยตอฝรั่งขี้นก เพราะปกติต้องตัดแต่งกิ่งฝรั่งให้ออกดอกปีละ สาม รอบอยู่แล้ว โดยปีแรกสามารถทาบกิ่งได้ถึงต้นละ หกสิบห้า กิ่งต่อปี ปีต่อๆไปสามารถทาบกิ่งได้มากขึ้น สองถึงสาม เท่าตัวครับ
อยากลองชิมขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ